Strange World การ์ตูนแนวผจญภัยของ สาม Generation ในปี สองพันยี่สิบสอง ของดิสนีย์ที่กลับทำรายได้ไม่ดีเท่าที่ควร แต่ก็แอบซ่อน Easter egg ไว้เยอะมาก จะมีอะไรบ้างพร้อมแล้วก็ไปดูกันในคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับภูนะครับจากช่อง POOH MONSTER นะครับก็วันนี้เราก็จะมารวบรวม Easter egg จากในการ์ตูน Strange World นะครับที่feedback อาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางวิกิพีเดียก็ได้มาบอกว่า Strange World นะครับมีทุนสร้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็มียอด Box Office อยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านดอลลาร์นะครับซึ่งก็ถือว่าขาดทุนไปเยอะเลยทีเดียวนะครับซึ่งตอนนี้ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะพร้อมแล้วกับการไปหา Easter egg ด้วยกันนะครับยังไงก็ไปเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยครับ ข้อที่ หนึ่ง เพื่อนๆคุ้นกันหรือเปล่าครับว่าถังเก็บพลังงานของผลแพนโดนะครับคล้ายกับการ์ตูนเรื่องอะไร ซึ่งนั่นก็คือ Monster Inc นั่นเองนะครับที่ก็จะเป็นถังเก็บเสียงกรีดร้องที่เป็นเครื่องผลิตพลังงานเช่นเดียวกับของผลแพนโด ข้อที่ สอง ตอนที่อีธานจะเข้าไปในถ้ำก็จะเจอกับ Hidden Mickey นะครับที่เป็นก้อนหินอันนี้ แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือผลแพนโดที่เสือเชอร์เจอนะครับหรือในถังเก็บพลังงานผลแพนโด อันนี้ก็สามารถมองเป็น Hidden Mickey ได้หลายอันเลยนะครับ ข้อที่ สาม ตอนที่อีธานจะไปช่วยพ่อพร้อมกับขโมยรถออกมา เขาก็จะพูดคำว่า I gotta get me one of these ซึ่งก็จะเป็นประโยคคำพูดที่เหมือนของฟินไรเดอร์จาก Tangled
I gotta get me one of these! I have got to get me one of these!
ข้อที่ สี่ Legend เจ้าหมาสามขานะครับ มีลักษณะเหมือนหมาที่อยู่ในเครื่องเล่น Carousel of Progress ที่เป็น Running Stage Show โรงละครที่เปลี่ยนฉากต่างๆ ด้วยการหมุน ที่อยู่ในโซน Tomorrowland ใน Magic Kingdom Park ที่ Walt Disney World Resort ประเทศฟลอริดา ข้อที่ ห้า ฉากนี้ให้เพื่อนๆช่วยกันหาครับว่ามีอะไรซ่อนอยู่บ้างหากันเจอหรือเปล่า ใบ้ให้ว่าชื่อเหมือนรถในประเทศไทยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือน้องตุ๊กตุ๊กจาก Raya and the Last Dragon ที่แอบซ่อนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ข้อที่ หก แม่น้ำใน Strange World นะครับจะคล้ายกับแม่น้ำในครุมันตาของ Raya and the Last Dragon ซึ่งรอยแยกตรงแม่น้ำอันนี้ก็จะเหมือนกับทางไปเผ่าหางนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนของแผนที่ที่เป็นรอยแยกเยอะๆอันนี้ก็จะเหมือนกับแม่น้ำในครุมันตาตรงนี้ ข้อที่ เจ็ด ถ้ำที่อีธานเข้าไปนะครับให้ความรู้สึกเหมือนกับถ้ำของแอเรียลใน The Little Mermaid ข้อที่ แปด ในกล่องที่ใส่ผลแพนโดที่ติดเชื้อมานะครับ ตรงกล่องจะมีตัวอักษรว่า ดับเบิลยู ดี เอ เอส ซึ่งก็จะย่อมาจาก Walt Disney Animation Studio ส่วนคำว่า Ven นะครับ ก็จะย่อมาจาก Venture ที่เป็นชื่อยานของคาริสโตนะครับ ประธานาธิบดีของอวาโลเนียนั่นเอง ข้อที่ เก้า ในฉากนี้เพื่อนๆสังเกตเห็นที่มุมซ้ายบนที่เป็นกล่องสีแดงๆไหมครับ ซึ่งมันก็คือแท่นชาร์จของ Baymax จาก Big Hero หก นั่นเอง ซึ่งคุณดอนฮอลนะครับที่เป็นผู้กำกับของ Strange World ก็เคยเป็นผู้กำกับของ Big Hero หก มาก่อน ข้อที่ สิบ ตัวอักษรข้างกล่องที่เขียนว่า ดับเบิลยู ดี สอง หนึ่งศูนย์ศูนย์ โดย ดับเบิลยู ดี นะครับจะย่อมาจาก Walt Disney ส่วน สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ ก็จะเป็นหมายเลขที่ตั้งของ Walt Disney Animation Studio นั่นก็คือที่ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ West Riverside Drive Burbank California โดยก็จะเป็น Animation Studio ที่คุณ Walt Disney แล้วก็คุณ Roy O. Disney นะครับจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ที่ในปีนี้ก็ครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของดิสนีย์ โดยเรื่อง Strange World นะครับก็ยังเป็นการ์ตูนเรื่องแรกที่ใช้โลโก้ intro ใหม่ของดิสนีย์ หนึ่งร้อย ปีด้วยนะครับ ข้อที่ สิบเอ็ด ในตอนจบที่สเปซทำท่าแบบนี้ก็คงไม่มีใครไม่รู้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันก็คือท่าของทาซานนั่นเองนะครับ ข้อที่ สิบสอง ในฉากยานเวนเจอร์เพื่อนๆเห็นป้ายด้านหลังอันนี้ไหมครับ จะบอกว่าเป็น Easter egg ที่มองยากมากๆ เพราะว่าหนึ่งในรูปพวกนี้นะครับจะมีภาพของโบลแล้วก็เพนนีจากเรื่องโบลนะครับ ซึ่งทางดิสนีย์ก็ confirm แล้วว่ามันคือภาพของโบลแล้วก็เพนนีจริงๆข้อที่ สิบสาม Strange World นะครับ มีชื่อเหมือนกับ comic ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ที่เขียนโดยแจ็คเคอร์บี้ของสำนักพิมพ์ Atlas Comics ที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นชื่อ Marvel Comics ข้อที่ สิบสี่ และถ้าเพื่อนๆดูแองกันโตกันจนจบเครดิตนะครับ ก็จะเจอ Easter egg จากเรื่อง Strange World นะครับ ไปโผล่ในตอนจบของเครดิต นั่นก็คือยานเวนเจอร์นั่นเอง ข้อที่ สิบห้า ยานเวนเจอร์นะครับ มีลักษณะคล้ายกับเรือดำน้ำที่ชื่อว่า Proteus นะครับ จากหนังเรื่อง Fantastic Voyage ของค่าย twentieth Century Fox ข้อที่ สิบหก โลโก้ของ Strange World นะครับ มีลักษณะและก็สีเหมือนกับโลโก้ของหนัง Indiana Jones ที่เป็นหนังแนวผจญภัยเช่นเดียวกัน และอีกหนึ่งเรื่องที่เอามาฝากเพื่อนๆก็คือสถานที่ที่อยู่อาศัยของพวกอีธานนะครับที่อยู่บนหลังเต่า อันนี้ก็จะได้แรงบันดาลใจมาจาก World Turtle นะครับหรือสามารถเรียกว่า Cosmic Turtle หรือว่า World Bearing Turtle นะครับที่เป็นตำนานของทางฮินดูของจีน หรือว่าชนพื้นเมืองในอเมริกาจะยกตัวอย่างจากของจีนนะครับ ตามตำนานบอกว่าเทพธิดาผู้สร้างนะครับได้ตัดขาของเจ้าเต่าที่ชื่อว่าอาวแล้วก็ใช้มันค้ำยันสวรรค์นะครับที่ได้รับความเสียหายจากเทพเจ้าองค์อื่น แต่มันก็ไม่ได้แบกโลกไว้บนหลังสักทีเดียวนะครับ แต่เจ้าเต่าตัวนี้ก็ยังถือว่าแบบเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเพื่อให้แน่ใจว่าท้องฟ้านะครับจะไม่ถล่มลงมาส่วนของทางฮินดูนะครับจะมีตำนานว่าจะมีช้างสี่ตัวยืนบนหลังเต่านะครับที่รองรับพื้นโลกที่มาจากพระวิษณุนะครับเทพผู้ปกปักรักษาในศาสนาฮินดูกับชาติมาเกิดเป็นเต่าคชาพาที่แบกโลกไว้บนหลัง ซึ่งภูคิดว่าความหมายของ World Turtle ที่เป็นเต่าแบกโลกก็น่าจะประมาณว่าโลกของเรานะครับมีคนที่คอยปกปักรักษาอะไรประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือ Easter egg จากเรื่อง Strange World นะครับ หรือถ้ามีเพื่อนๆคนไหนหาอะไรเจออีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ หรือถ้าใครอยากไปดู Strange World นะครับ ก็สามารถไป stream ได้แล้วทางแอป Disney Plus Hotstar นะครับ โดยวันนี้คลิปก็จบเพียงเท่านี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันนะครับ ยังไงก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ